เอ้ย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 
อ้าวนั่งที่ให้เรียบร้อยค่ะ อ้าวนั่งที่ให้เรียบร้อยค่ะอุ้มอิ่มปั้นดินน้ำมันสี สีเหลือง ปั้นเป็นรูปอะไร ปั้นเป็นรูปอะไรนะ
ปั้นเป็นรูป
ไดโนเสาร์เหรอดินน้ำมันหนูอะเป็นสีอะไร
เป็นสี ดำ
สีดำเหรอไดโนเสาร์ แล้วขิงนะขิงปั้นดินน้ำมันเป็นรูปอะไร ควันซนวิ่งล้มเลยเข่า แล้วน้องขิงนะน้องขิงปั้นดินน้ำมันเป็นรูปอะไรเมื่อกี้เนี่ย ฮะปั้นดินน้ำมันรูปอะไรบอกครูอัน กระต่ายเหรอโอเคเอาใจใจเมื่อกี้ใจใจปั้นดินน้ำมันรูปอะไร หมากหมากหมากวันนี้เมื่อกี้หมากปั้นดินน้ำมันป่ะ เมื่อกี้หนูไปปั้นดินน้ำมันมาเปล่า
โอ้โห
ปั้นดินน้ำมันสีอะไร